หลากหลายสาระบันเทิง สนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่ entertain สร้างสรรค์สิ่งดี บันเทิงสตอรี่ คู่ใจแฟนแฟน เรื่องบันเทิงส่งเสริมเต็มที่ทอล์กโชว์วาไรตี้ข่าวดีแม่นแม่น สกูปข่าวนาวนิว
กับหาดเจ้าเฮอริเทจบีชฟอน สวยมากๆนะครับ มาพักผ่อนกันได้เลยนะครับ ห้องเรียกว่าห้องดีมากๆนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับริมหาดเจ้าสำราญเพชรบุรีแห่งนี้ด้วย เรียบร้อยไหมครับอันนี้เราจะเห็นหาดนะฮะท้องฟ้าสดใสริมหาดเจ้าสำราญแบบนี้ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะกลับหลังหันกันนะฮะพร้อมไหมฮะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับ อันนี้เป็นท่าประจำของมิสแกรนด์นะครับ ทุกพื้นที่มีตะแกรงนั่นเอง ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณนวพรสมาพิสุทธิ์ด้วยนะครับ คุณแคสเซเลบริตี้เพชรบุรีนะครับ PD มิสแกรนด์เพชรบุรีนะครับ ได้มอบสายสะพายนะครับ ให้กับหมายเลข 15 นะครับในวันนี้ จะมีในส่วนของรางวัลเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับผมหมายเลข
มิสแกรนด์เพชรบุรี 2025
สวยมากฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ PD ธรรมรสแสงสมีนะคะมิสแกรนด์เพชรบุรีปี 2025 นะคะ วันนี้เป็นการเก็บตัวของสาวงามนะคะ เป็นวันที่ 3 นะคะ ซึ่งก็มีการประกวด ชุดว่ายน้ำนะคะ รอบสระนะคะ ที่โรงแรมเดอะเฮอริเทจหาดเจ้านะคะ ก็ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีโดยได้สาวงามชุด swimming นะคะ ชุดว่ายน้ำของเราก็คือน้องพันธุ์นะคะเบอร์หมายเลข15ค่ะ หลังจากนี้ไปก็เริ่มเก็บตัวต่ออีก 3 วันนะคะก็จะไปประกวดในวันที่ 16 ขอเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวเพชรบุรีทั้งใกล้และไกลนะคะทั้งจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงนะคะที่สนใจชมนางงามมิสแกรนด์นะคะเพชรบุรีนะคะ ก็ติดต่อที่เพจมิสแกรนด์เพชรบุรีในวันที่ 16 เวลา 17.30 น.นะคะ ที่โรงแรม KK Riverside Resort แก่งกระจานค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะมาพบกับสาวงามทั้ง 16 ท่าน ที่จังหวัดเพชรบุรี KK Riverside วันที่ 16 นี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เปรมสวนมาลัยนะครับ ก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมการแล้วก็สปอนเซอร์ของมิสแกรนด์ปีนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ได้มาร่วมงาน Swimming Suit นะครับรู้สึกงานที่นี่จัดดีนะครับ วันนี้ก็จัดที่หาดเจ้า Heritage นะครับ และเดี๋ยวก็จะมีงานอีกครั้งหนึ่งก็คือรอบ final วันที่ 16 ใช่ไหมครับ วันที่ 16 เนาะก็ไปจัดที่ KK Riverside นะครับ ก็เดี๋ยวคงได้เจอกันในงานนะครับในสุดท้ายก็ฝากคลินิกไว้ด้วยนะครับดรเปรมคลินิกนะครับณตอนนี้ก็คือช่วยดูแลนางงามให้กับ 19 คนตอนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พันธ์ปัญจรัตน์เชียนบูรณ์หมายเลข 15 ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์เพชรบุรี เป็นตัวแทนจากอำเภอบ้านลาดค่ะ วันนี้นะคะน้องพันธ์ได้รับเลือกเป็น The Best in Swimming Suit นะคะ แล้วก็ Best Perfect ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับพี่ๆน้องๆที่รับชมอยู่นะคะ ก็อยากฝากถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ เป็น final นะคะมิสแกรนด์เพชรบุรีค่ะ ที่ KK Riverside Resort แก่งกระจานค่ะ อยากให้พี่ๆทุกคนนะคะ มาร่วมชมร่วมเชียร์นะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ผู้เข้าประกวดทุกๆคนนะคะ อย่าลืมมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะคะ ได้ที่ช่องทางเพจมิสแกรนด์เพชรบุรีนั่นเองค่ะ อย่าลืมมาซื้อกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีกับลูกๆทั้ง 16 ท่านในวันนี้นะคะ ก็ทำผลงานกัน ออกมาจนเรารู้สึกเราหายเหนื่อยนะคะ กับความตั้งใจของลูกๆทั้ง 16 คน แล้วก็ขอบคุณท่านประธานนะคะ เจ้าของหาดเจ้าโรงแรมเฮอริเทจที่ให้การอนุเคราะห์สนับสนุน มิสแกรนด์ปี 2025 จังหวัดเพชรบุรีของเรานะคะ ก็ขอบคุณไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ
อ่าฮะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ
อยากให้พูดถึงลูกสาวนิดนึงวันนี้ทั้ง 17คน
วันนี้ลูกสาวทั้ง 16 คนนะคะ
หนูด้วยหนูด้วย
แล้วก็ รวมทั้งน้องหมีพีรุ่นพี่นะคะ ซึ่งมาคอย entertain น้องๆ โดยไม่นึกถึงความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ก็ ขอบคุณ หมิวพี ถ้าลูกๆของแม่ทั้ง 16 คนนะคะ เดินตามทางของพี่หมิวพีนะคะ ท่านจะพบกับความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือเราได้รับการติดต่อจากทีมกองประกวด ซึ่งเราก็เห็นว่า ทางผู้จัดมีความตั้งใจจริง แล้วเราก็ยินดีที่จะร่วมสนับสนุนโดยการให้เราใช้สถานที่ของเรา เพราะว่าน่าจะเหมาะกับการประกวดในรอบของ swimsuit ในอันนี้ แล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบุรีด้วย เพราะว่าเราก็เป็นหนึ่งในสถานผู้ประกอบการในจังหวัดเพชรบุรี และก็เราก็มีความยินดีและก็ดีใจที่สาวงามทุกท่านได้มาใช้ สถานที่ของเราในการประกวดครั้งนี้ ก็หวังว่าทุกๆท่านจะประทับใจแล้วก็ใช้สถานที่ของเราในการประกวด แข่งขันมิสแกรนด์เพชรบุรีครั้งนี้ครับ
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ดีใจกับน้องๆทุกคนนะคะ รวมถึงคนที่ได้รางวัลด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องพันธุ์ค่ะ หรือว่าน้องเหมือนขวัญนะคะ ก็ดีใจทั้งสองคนเลยค่ะ หายเหนื่อยก็รู้สึกว่าในทุกๆการประกวดทุกๆกิจกรรมค่ะ น้องๆทำเต็มที่มากๆ แล้วก็ ไม่มีใครบ่นหรือว่าท้อเลยสักคนหนึ่งค่ะ น้องทุกคนน่ารักมากๆค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากด้วยค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นรางวัลที่ 2 แล้วที่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานได้รองชนะเลิศอันดับ 3 ไป และทีนี้พอมาวันนี้ก็ได้รางวัล Swimming Suit อีกค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ เพราะว่า หนูตื้นตันมาก ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีคำพูดอะไรเลย นอกจากดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็พรุ่งนี้วันที่ 14 เราจะพาสาวงามทั้ง 16 ท่านนะคะ ก็ไปสักการะนะคะ <laughs> ไปไหว้ปู่พญานาคที่ชะอำนะคะ แล้วก็ไปทานอาหารที่ พันสุขนะคะ ท่านก็สปอนเซอร์อาหารกลางวันกับสาวงามทั้ง 16 ท่านนะคะ แล้วก็ มื้อเย็นก็ไปทานที่เฮียลิ้มนะคะ ชมวิวนะคะ ชมวิวอาหารอร่อยมากนะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปลิ้มลอง ซึ่งสปอนเซอร์ที่ทั้งหมดที่ได้กล่าวจากโฆษกหรือพิธีกรก็ดีนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทางทีมงานเพชรบุรีก็จะจดจำนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับสปอนเซอร์ทุกๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอบคุณ The Heritage แล้วก็ final นะคะ เราจะ final วันที่ 16 นะคะ ที่ KK Riverside แก่งกระจานค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านซื้อบัตรเข้าชมที่เพจ เพชรบุรีนะมิสแกรนด์เพชรบุรีได้เลยนะคะ ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศจากทานที่บ้านเราก็ไปทานที่ KK Riverside นะคะได้เชียร์นางงามพร้อมเวทีแสงสีเสียงพร้อมค่ะ
หลากหลายสาระบันเทิงสนุกรื่นเริงบันเทิงสตอรี่ entertain สร้างสรรค์สิ่งดีบันเทิงสตอรี่คู่ใจแฟนแฟน ทริป on tour พาเที่ยวทั่วไทยโอทอปจัดให้ถิ่นไทยทั่วแคว้น อนุรักษ์งานประเพณีวัฒนธรรมสิ่งดีที่เราห่วงแหน ของดีมีอยู่ในเมืองไทย เที่ยวไปกินไปทั่วในไทยแลนด์ รวมดาราข่าวงานคืนเพลงเราศิลปินเพลงทั่วทิศถิ่นแควนฟังเพลงชมมิวสิกดีๆจัดให้ทันทีลำเตยลำแพนแสดงสนโชว์ตลกไทย สนุกติดใจฝากให้แฟนแฟน บันเทิงธรรมะนำสุขมาให้ วัดไทยสงฆ์ใด อยู่ในไทยแลนด์ บันเทิงลิ้นชิมรสอาหารชวนไปรับประทานขนมไทยอร่อยแสน ละครสั้นมีคติเตือนใจอุทาหรณ์สอนให้ดังเป็นตัวแทน สัมภาษณ์พิเศษจัดมา สัมภาษณ์พิเศษจัดมา